สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการจับกระแสค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีข้อมูลสรุปได้ว่าปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้าหนึ่ง จุดนะคะ ปรับตัวลดลง สี่จุดสองหก จุดค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายนะคะ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบหกจุดห้าสาม ล้านบาทค่ะโดยสำหรับนักลงทุนสถาบันนะคะ ก็ได้ขายสุทธิ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาทค่ะ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ขายสุทธิ ห้าร้อยหกสิบสองจุดเก้าแปด ล้านบาทค่ะ นักลงทุนต่างชาตินะคะ ยังคงซื้อสุทธิค่ะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาทนะคะ และนักลงทุนทั่วไปค่ะ ขายสุทธิ สี่จุดหกแปด ล้านบาทค่ะ สำหรับ ภาพรวมของ ดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศวันนี้นะคะ ดัชนีดาวโจนส์ค่ะ ปรับตัวลดลงนะคะ แปดสิบเก้าจุดสองสาม จุดค่ะ ดัชนี NASDAQ นะคะ ปรับตัวลดลง ยี่สิบสามจุดสามห้า จุดค่ะ เอส แอนด์ พี นะคะ ปรับตัวลดลง เก้าจุดสามหนึ่ง จุดค่ะ และตลาดนิกเกอิเช้านี้นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หกจุดแปดหก จุดค่ะ สำหรับราคาน้ำมันนะคะ ปรับตัวปิดตลาดนะคะ ปรับตัวลดลงค่ะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนค่าระวางเรือค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบ จุดค่ะ และสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ก็ได้นายอภิชาติผู้บรรเจิดกุล ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็คาดการณ์ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ค่ะว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ตอบรับประเด็นที่ล่าสุดเลยค่ะ กรีซนะคะ ก็อนุมัติมาตรการเข็มขัดฉบับใหม่ค่ะ ทำให้ภาพรวมของตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ และแม้ว่าภาพรวมของตลาดสหรัฐนะคะ รวมถึง นิวยอร์กเนี่ยปรับตัวลดลง เนื่องจาก รัฐมนตรีคลังนะคะ ได้เลื่อนการตัดสินใจช่วยเหลือกรีซฉบับสองออกไปนะคะ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบเพียงเล็กน้อยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ นักลงทุนค่ะยังคงติดตามดูเรื่องสหภาพยุโรปนะคะ ในการแก้ไขปัญหาหนี้กรีซในรอบสอง ซึ่งจะมีการประชุมกันในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะ แนะนำให้เก็งกำไรหุ้นที่อยู่ในเซ็ตหนึ่งร้อยนะคะ เนื่องจากได้รับอานิสงส์เรื่องเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังคงไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ อาทิหุ้น CPF BTS นะคะ นอกจากนี้ก็แนะนำให้หุ้นที่ใกล้จะจ่ายเงินปันผลอย่างเช่น ที เอ็ม ที เป็นต้นค่ะ โดยกรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ประเมินแนวรับไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ จุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด จุดค่ะ และแนวต้านนะคะ ประเมินไว้ที่ หนึ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดค่ะ และนี่ก็คือรายการจับกระแสหุ้นในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ